สวัสดีคร
สวัสดีครัับเอฟซี
บเอฟ ซีครับ
ทุกท่านครับผม
อ่ะเมื่อนี้กลับมาพบว่าพ้อกันช่วงบ่ายๆเนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายสองอืมบ่ายสองกว่า
บ่ายสองกว่าๆ ครับบ่มืดคือเก่ามือนี่
เออได้ข่าวดีมาก
ครับ
อ่าในส่วนของตัวเลขอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
ครับ
หรือพระเขมรลึกลับ เนาะ
แม่นนะ
อ่าต่อไปก็จะได้เอิ้นพระเขมรอ่าเพราะอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
อาจารย์ไข่ ครับอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
เนาะเออเออ อ่าแต่ผมเมื่อคืนนี่มานอนวิเคราะห์ดิ คนมีโชคผมมานอนวิเคราะห์ครั้งแล้ว
ว่าจังได เรื่อง
เรื่องสาเหตุอย่างผมได้เลขมาเป็นอย่างผมคือบ่ถือเลข
ตีปัญหาแตกเรียบร้อยแล้วบ่
โอ้โหเมื่อคืนนี่ผมนอนมันเกิดหยังเกิดว่าจะว่าข่อยนาซิวอยู่สองสามมื้อมานี่
ครับ คิด
จะว่า ยังทำใจบ่ได้อีหยังว่าได้เลขมาเป็นหยังคือบ่ถือทั้งวงน้องวงในเขาเจ้าโทรให้ให้มาน่ะว่าแม่นหน่อยสายเขาเจ้าให้มาน่ะทั้งผู้ให้เก้าสี่ทั้งผู้ให้หนึ่งสี่
อืม ครับ ครับ
ยังบ่ถืออยู่จังว่าสีหน้าสีตาผมบ่ค่อยดีที่ลงคลิป
อืม
ก่อนหน้าไปสองคลิปมันบ่ ช่วงนี้เริ่มปรับสภาพขึ้นแล้วคือกี่กระป๋อมแล้วตอนนี้
โอ
ปรับสภาพ้ขึ้น
เริ่ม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 ขึ้นสู่สภาวะปกติแล้ว
บาดนี้สิเว้าสู่ฟังว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังสู้หูสู้คนซึ่ง เอฟ ซี ที่กำลังฟังผมเว้าอยู่ตอนเนี้ยให้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันมันถูกต้องบ่
ครับ
เฮาที่สังเกตเห็นได้ว่าตอนแรกเขาเจ้าปล่อยตองวดมาเด้ ในสมองเฮาเล็งแล้ว
อืม
อ๋อสำนักนี่ล่ะแม่นล่ะ
ครับ
เอ่อสำสำนักนี่ล่ะเคยถือ
ครับ
สำนักนี่ล่ะเคยแม่น
คือแล้ว
คือแล้ว
อืม
เออกูสิตามสำนักนี่ล่ะว่าจะขอโทษนะครับเอ่อเว้าบ่สุภาพเออข่อยสิตามสำนักนี่ล่ะว่าซั่น
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
พักหลังมาที่แรกๆก็ลงคลิปมื้อละ สองสาม คลิปแม่นบ่
ครับ
หลังๆมาหัน เริ่มหลังหวยออกมาสี่ห้ามื้อเริ่มลงคลิปเล็งเข่าเล็งเข่าไปสำนักนั่นไปสำนักนี่
อืม
สำนักนั่นก็ว่า ให้สามตัวตรงมาบัดว่างวดละนึงแตกสามตัวบัดว่า
ครับ
งวดนี้บ่ถือของข่อยเปลี่ยนไปบ่ได้ถือแท้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปสำนักนั่นก็ว่าโอ้ยนี่แห้งจังให้สองตัวหางเดียวท่อนตัวผ่านมา
ครับ
ยกสี่บาทนี่ข่อยล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกอยู่งวกซ้ายงวกขวาอยู่พื้นภาพพื้นภาพอ้าวแม่นจังไหนนะลืมสำนักที่เขาให้ถือมาน่ะ
เออ
ลืมสำนักที่เร่งไว้ว่าสิซื้อ นักนักเขาเลาะใกล้มือสิออกตาลอยเลยบัดนี้เบิ่งคลิปหลายร้อยตาบัด
เมาเหล็ก
เมาเลข
<laughs>
ตาลอยเลยจักสิเล่นน้ำไผจักสิซื้อน้ำไผ เริ่มสับสนบัดนี้
โอ้
ก็เฮ็ดให้เจ้าของร่างได้เองนะว่าไงทั้งๆที่
ครับ
คันตามสำนักใดแล้วก็ตามสำนักนั้น
อืม
รับประกันว่าเลขเพื่อนบ่ออกนี้ฮอดสองงวดดอก
ครับ
คันตามต่อตามต่อได้ขึ้นมาคือเก่า
ครับ
นี่นี่หลักการคิดต้องคิดจังซี่คันเคยเรียนสำนักใดก็ต้องเรียนสำนักนั้นตามสำนักนั้น
ครับ ครับ
ผมเฮ็ดมานี่ บ่เคยเห็นสำนักใดผ่านฮอดสามงวดดิสองสามงวดจะเข้าเป๊ะมาเลยดิ
ครับ
นะแม่นมาเอา งั้นเปลี่ยนสั้น
แมนแมนแมนสำนักที่เราเคยให้เลขแม่นเขาต่อเนื่องกับเวลาหลุดกับสิหลุด เต็มที่เลยอ่ะสามงวด
สามงวดเต็มที่
เต็มที่สามงวด
อืม บัดนี้เป็นเป็นจังไดบัดนี้ข่อยว่าของซี่แล้วถึงบางอ้อบ่เจ้าเป็นคือข่อยบ่
เป็นตัว
อืม
คิดได้คือกัน
บ่
ครับ คิดได้หลังจากที่เลขออกได้สองสามมือผมคิดได้แล้วเด้
อืม บ่
ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นสี่หามือ ลืมคือเก่า
<laughs> มันเป็นซั่น
กลับมามึนคือเก่ามาดิอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดี
อืม เออ เออมันมีแต่ผู้ดีๆยังมาไปไสก็ได้
เป็น
วงในก็ว่าสั่นแตกจักสิบกว่างวดแตกยี่สิบงวดที่ผ่านมาบ่เคยหลุดจักเที่ยเพิ่นว่าเจ้าของแม่นอีหลีติเพิ่นว่าในสมองว่าแม่นแล้วเพิ่นว่า
เออ
มันแม่นแล้วบัดนี้มันว่าหน่อยนึงว่าสำนักนี้ออกมา สามตัวแตกงวดที่แล้วเพิ่นว่า
ครับ
เอองวดนี้ที่ให้แตกข้อสี่ตัวเพิ่นว่าแน่งวดปึ๊บว่าทั้งพี่แม่นแล้วเพิ่นว่า
เออเออ บัดนี้ ถ้าคิดได้แล้วจังสี่ อีกสามสี่มื้อข้างหน้านี่สิเป็นยังไงล่ะบัดนี้
ก็สิเปลี่ยนคือเก่าอีกแล้ว เปลี่ยนคือเก่าอีกแล้วคิดได้อยู่แต่สิเปลี่ยนโครงสร้างเก่าน่ะเดี๋ยวมึง เออผลสุดท้ายที่ สวัสดีครับอีกคือเก่าเริ่มล็อกแรกล็อกแรกอีกแล้วที่เนี่ยเมื่อวานนี่เขาจะเอ่อเมื่อเช้านี่เขาเจ้าให้วงในมา
ครับ
แปดนี่ผมยึดหลักแปดไว้มาแท้ผู้ใดเด่นเลขติดแปดที่เฮาสิเอามาวิเคราะห์กัน
แปดบ่
อืม วางไว้ไว้นี่มีโทรโทรมาอีกแล้ว
ครับ
โทรมาว่าเจ็ดพันว่า
นะ
ข่อยงวกปึ๊บมาทางพี่อีกแล้วบัด <laughs> งวกปึ๊บอ้าวมันแมนอยู่บ่เริ่มเริ่มผิดพลาดแปดแล้ว
เอออ๋อ
เริ่มบ่มั่นใจในแปดแล้ว เริ่มหันหน้ามาทางเจ็ดแล้วบัดนี่
โอ้ยกัดมาแนมเบิ่งจักหน่อย ว่า
ข่อยก็อุกอัง
งวกจากแปดมามาเล่งเจ็ดเบิ่งจักหน่อยดูคือบ่
อืม ที่จริงตัวเฮานี่เราหลอกตัวเฮาเอง
สับสนเองสับสนเองครับ
คือ อืม สับสนเองที่จริงอ่ะเลขนะเลขนะเฮาไปเอา เฮาเคยตามอยู่ไสเนี่ยเฮาฮู้จักเฮาฮู้อยู่ว่าสำนักนี้เขามันออกมามันออกสำนักที่ที่ว่าโอ้ยสะไคกูซื้ออยู่สะไคกูซื้อเพิ่นว่าเด้
อืม
กูว่าสิซื้ออยู่นะเพิ่นว่าดิอันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อว่ากูกูมึงครับอันนี้คือคืออุปทานน่ะนะ
ครับ
อ่า ก็สิซื้ออยู่นะนั่นน่ะโอ้ยพลาดหนักเบอร์เลยข่อยเว้าซื้องวดมึงนึงข่อยเบอร์เลย เบอร์อ่าสามศูนย์สองข่อยเบอร์เลย
ก็ บ่เป็นหยัง
ก็ว่าเป็นหยังมันมีถือมีผิดเนาะอ่ะมาตามต่อตามไม่แต่มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่อง
ครับ แมน
เฉลยแล้วตัวเลข
ครับเพิ่นบอกมาแล้ว
อาจารย์ไข่เม็ดเดียว
ครับ
เนาะ เจ้าได้เขาเพื่อเจ้าเขาไปหาเพิ่นมาเช้านี่บ่
โอ้ยกลับไปหาเพิ่นก็เราก็ออกมานี่
อืม
เพราะว่าตอนเช้าที่จริงเพิ่นให้เขาไปแต่เช้า
บ่
บาดนี้ เมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมาก็ตัดหญ้าก่อนเลย
อืม
เนาะแนว
เป็นหยังคือไปตัดหญ้าก่อนคือบ่ไปหาเพิ่นก่อน
ฮะ เอาไปให้บุษบากับปีใหม่เด้
โอ้บุษบากับปีใหม่คือควายและวัวนะครับ
ครับ <laughs>
อย่าไปเข้าใจเปลี่ยนชื่อเพราะเหลือเกิน อืม
ชื่อม่วน
บ่ดีบ่ได้รับเพิ่นก็โทรทั้งสองเครื่องเลยเพิ่นสิเพิ่นสิให้เขาไปหาช่วงเช้า
อืม อืม
ครับก็เลยก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวให้ผมเคลียร์
อืม
อ่าธุระแล้วก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวบ๊ายบายสิเข้าไปครับกันนี่แหละไปไปมาแล้วเพิ่นก็เลยว่า
อืม
เพิ่นเห็นไอ้ที่เขาลงคลิปไปเพิ่นเบิ่งอยู่ดิ
อ่าอ่าอ่า
ที่ที่เขาลงไปน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่น
เพิ่นว่าโอ้ยต่างคนก็ต่างตีไปต่างๆนานา
อืม
เนาะตีไปต่างๆนานา
อืม ครับ
บาดนี้ เพิ่นก็เลยว่า เอาก็สั่นกันคือมีประเด็นถามเพิ่นอยู่
อืม
อาจารย์ครับ เช่าสิให้แต่ปัญหาจังซี่ดีบ่นี่ผมปรึกษาครับอาจารย์
อืมอันนี้คือการในลักษณะเจ้ากำลังเว้ากับอาจารย์อยู่
ครับอาจารย์เฮาสิให้แต่ปัญหาจังซี่ดีบ่ให้ เอฟซีเพิ่นไปวิเคราะห์เอาเอาบุญไผบุญมันโลดเปียง
อืม อืมอืม
ครับคือถ้ามันจงแจ้งเกินไปจังซี่เนาะมันก็สิมีคนคอยสอดคอยแนมนี่บาดนี้
อืม
เออบ่ว่าสิเป็นอ่า แต่ละ สำนักนู่นสำนักนี่เห็นบ่กะไปปล่อยน้ำกันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนไป
อืม อืม อืมอืม
ล่าล่ามคือจังไฟไหม้ทุ่งไป
อืมอืมในลักษณะเลขตัวเดียวกันปล่อยหลายหม่อง
เนาะ แมนแมนปล่อยหลายหม่องแล้วมานี่กะมันไปเข้าหูพวก ผู้เพิ่นเอ่อ ค่อยถ้าแนมเบิ่งเด้
อืมอืมอืม
เอามาตัวนี้บ่ แม่นบ่
ครับ
กันไว้
อืม
อ่า ประมาณจังซั่น อาจารย์เลยว่ามันบ่ค่อยดีปานใด
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่น เห็นตัวเลขมันแจ้งแล้วนะถ้าแจ้งแล้วเพิ่นก็อยากให้แจ้ง
ครับผม ครับ
ชัดเจน
โอ้อยากให้ชัดเจน
ครับอยากให้แจ้งชัดเจนไปเลย
บ่ให้มีไผเว้าได้ว่าเอาเลขผู้นั้นไปปล่อยเลขผู้นี้มาปล่อยบ่ว่าบ่ให้ว่าจังซี่บ่หมายถึงว่าเข้าใจถูกบ่
บอก บ่แมนบ่แมนที่ที่บอกว่าให้กะถ้าถ้าเพิ่นแจ้งแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเพิ่นชัดเจนแล้วเนี่ยกะ
หืม อืม
กะสิบอกให้ชัดเจนไปดีกว่าเพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ตีบ่ถูก
อืม
ต่างคนก็ต่างตีไปเนาะเดี๋ยว
อืม
เลขมันที่เข้าสิถูกไอ้สิสิถูกสิบ่ถูกนี่กะ ก็แล้วแต่บุญวาสนาแล้วกันถ้าว่าถ้าแจ้งแล้วก็ก็บอกไปดีกว่า
อืม ครับ
ครับอันนี้คือปัญหาแรกเพิ่นก็บอกมาว่าจังซี่ว่าให้ให้แจ้งตัวเลขดีกว่า
ครับ ครับ
ครับอ่าเฮาก็ต้องเสีย
อืม
เนาะปัญหาที่สองคือ มี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นบอกว่า ล่อ ก่อนมือหวยออกสักมือสองมือจังค่อยลงตัวเลขดีบ่
อืม อืม
จังสั่นดีกว่าเด้อแอด
อืมเพิ่นว่า
ครับเพิ่นว่า เอฟ ซี ว่า เอฟซีว่าเด้บ่แม่นอาจารย์
อืมอืมอืม อืม
บาดนี้กับปรึกษากับเพิ่นว่าแบบนี้จะดีบ่ครับ
อืม
นะปรึกษากับอาจารย์เพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ดี
อืม
เพราะว่า คือ คือจังเพิ่นบอกเพิ่นว่าคือคือจังเว้าไปนั่นล่ะบ่ว่าสิซ่าสิบอกซ่าบอกเร็ว
อืม ครับ
ถ้า บุญวาสนาเพิ่นมีถ้าเพิ่นสิถูกเพิ่นสิได้โชคได้ลาภมันก็สิได้คือเก่าหั่นล่ะก็บอกไปโลดแล้วอีกอย่างนึง
อืม
มาบอกน้ำก้นแม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวก็สิมีว่าโอ้ยเอาตามาตะนันตัวนี้เอามาตัวนี้ตัวเอามาตาหันตัวนี้เลขตัวนี้เอามาตามมองนั้นมองนี้
อืม
เพราะว่าที่มันผ่านมาคือตอนงวดปุ๊บเพิ่นบอกโลดดิ
อืม ครับ
ปัญหานี่เพิ่นสิบอกไว้ก่อนหลังจากที่เพิ่นบ่ทันชัดนี่มันบ่
อืม อืมอืมอืม
หลังจากชัดแล้วปุ๊บบ่โดนนี่ชัดนะบ่โดน
อืม
เต็มที่ก็สองมือแมันบ่
อืมอืม
เพิ่นก็สิบอกมาเลย
ครับ
ว่า ปัญหานี่เอ่อเลขตัวนี้เด้อ
อืม
นะก็คือจังจังซี่ล่ะเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะเฮาเอากุ้งน้อยมากุ้งน้อยกุ้งฝอยมาเนาะ
ครับผมครับ
ครับ เพิ่นกับมื้อนี้เพิ่นบอกว่า
ครับ
ตีถึกแล้ว
อืม
ที่บ่เฮาตีกันนะ
เอาหมู่เฮาตีหลายตัวอยู่
บ่
อืม
ก็ที่ที่ผมตีเด้
อืม
ตีถึกแล้วหนึ่งเก้าล่ะ
โอ้เพิ่นเพิ่นตีเป็นหนึ่งเก้า
ครับ ตีถึกแล้วล่ะเอาสั้น
หนึ่งเก้าหนึ่งนำบ่นี่
บ่สองตัวเพราะว่าเพิ่นว่าตังงิดตังงิดว่าสิสิเป็นเลขล่างซะเถาะว่าซั่น
บ่ โอ้ โอ้แต่งี้แต่งี้แต่ว่าน่ะสิเป็นเลขล่าง
ครับมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นเลขล่าง
อืม
หนึ่งเก้านะ
โอ้ แล้วงวดนี้เพิ่นมาให้บ่สามตัว เพิ่นให้สามตัวบ่งวดนี้มีเลขสามตัวมาบอกถึงจังได
สามตัวบ่
อืม
ฝันแล้วดิ
ฟันแล้ว
ฝันแล้ว
แต่ว่ายังบ่เว้าสู่ฟังบ่คือใด
บ่
โอ้อ้าว
เพิ่นว่า มันเป็นแปลกๆงวดนี้ก็ได้
โอ้เป็นแปลกๆอืม
เลขหลายตัวว่าซั่น บนน่ะเลขหลายตัวว่าซั่น
ครับ ได้
มีเลขอยู่สี่ตัว
ห้วย มาสร้างว่าแต่
<laughs>
รางวัลที่หนึ่งตัว
เขาสิจ่ายบ่ล่ะหึ
สี่สี่บวกสอง
มีเลขสี่ตัว
อืม
รางวัลที่หนึ่งเลย
บัดนี้ก็เลยว่า อันข้าท่านอาจารย์ครับ อ่านให้ได้เลยมัน เดี๋ยวมันบ่ทันคือคือยังว่าล่ะ
ยังบ่แจ้ง
แม่นก็คือก็เลยว่าก็ท่านก็
ยังบ่ชัดเจน
คร่าวๆเป็นปัญหาคือเก่าก็ได้ครับ
อืม
จักสิให้จังไดปัญหาบัดนี้เลขสี่ตัว <laughs>
อืม
เพราะฉะนั้นรอซะว่าซั่น
แล้ว อืมโอ้สรุปแล้วให้รอ
ครับรอซะ
อ่ะก็ตามเบิ่งคลิปต่อไป
บ่ต้องเอาปัญหาดอกว่าซั่น
อืมเบิ่งเมื่อใดเพิ่นใจดีเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง เนาะ
ครับ
ครับ
อืมเพิ่นใจดีเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง
กะกะกับกับบ่หลายมื้อดอกเต็มที่ก็บ่เกินสองมื้อ
อืมบ่เกินสองมื้อ
ครับ
รอบนี้คิดว่าถ้าเพิ่นบอกว่า บ่ บ่ให้ปัญหาก็ก็คือสิบ่มีปัญหาดอกสิบอกเป็นตัวโลดล่ะคิดว่าสิบอกตัวเลขมาโลด
อืม แล้วคันเพิ่นบ่ให้ปัญหาก็บ่มีปัญหาล่ะเนาะ
ครับ
คันเพิ่นให้ปัญหาค่อยมีปัญหา
เลย
อืม
กันนะนี่ครับก็เข้าใจตามนี้เนาะเท่ากับประเด็นที่สองประเด็นที่ถามเพื่อนไป
อืม
เนาะเพราะว่ากับ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนก็คอมเมนต์กันเข้ามาก็แสดงความคิดเห็นเนาะอันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเนี่ย
ครับ
ครับเข้ามาแชร์ความคิดกันนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวที่เลขประโชคกับโอ้ เอฟ ซี เห็นด้วยหลาย แต่ว่า
บ่โซ่ก็ได้บ่
อืม
ถ้าให้ตับปัญหาย่ายเฒ่าแล้วว่าซั่นคอมเมนต์หนึ่งผมอ่านย่ายตีปัญหาบ่เป็นว่าซั่นโอ้ยผมตึ๊บโหลด
อืม
ตึ๊บ
ก็แปลกหมด
ตึ๊บโหลดโอ้เฮาเริ่มคิดไป ว่าผู้เพิ่นเบิ่งเจ็ดสิบ แปดสิบก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นเฮาต้องเบ้าให้เพิ่นได้ยินเลยตัวเลขตัวใด
ครับ
ถึงสิบ่เขียนกับบ่เป็นหยัง
อืม
เพิ่นฟังเอาได้อยู่
เพิ่นฟังเอา
แม่นแต่ว่าอันให้ปัญหานี่ โอ้ ถึงสิเป็นปัญหาอนุบาลเนาะ
ครับ
อย่าลืมว่าผู้เฒ่านี่คือเด็กน้อยเลยเด้
อืม
แม่นบ่
แม่
เพิ่นสิความคิดของเพิ่นนี่เพิ่นสิบ่คล่องบ่ไวคือจังคือจังหมู่เฮาวัยรุ่นจังซี่เด้
แม่นแม่นแม่นครับโอ้ยอย่ามาวัยรุ่นไปอุกอ่างอย่ามาวัยรุ่น
เนี่ย ฮะ ฮะวัยวัยรุ่นตอนปลาย
อืม
เออวัยรุ่นตอนปลาย
อ่าช่วงปลายของวัยรุ่นอืม
เนาะก็เอออันนี้ก็เออก็เริ่มคิดประเด็นนี้ไป
ครับ
ครับผมจังไรก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็แจ้งตัวเลขนั่นแหละตามที่อาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นก็เพิ่นก็บอกดีเพิ่นก็บอกดีนะเพิ่นเพิ่นก็สิคิดที่ส่วนก็เฮาล่ะคิดว่า
อืม ครับผมครับ
เนาะ
อืม
เอาก็ตามนั้นเนาะครับเนาะสรุปว่าหนึ่งเก้า
สรุปเลขหนึ่งเก้า
ครับหนึ่งเก้า
ตกลงว่าเลขอาจารย์ไข่เม็ดเดียวนี่คือหนึ่งเก้า
ครับหนึ่งเก้าเน้นตังยิดตังยิดว่าสิไปทั้งล่าง
อืมตังหิตว่าน่าจะเป็นล่างเนาะ
ครับ
ครับอีกแนวหนึ่ง
ฮะ
งวดนี้เนี่ยข่อยฟังเจ้าเว่าของหนึ่งข่อยเริ่มสิเพี้ยนไปทั้งอื่นนี่แล้วเริ่มสิเบอร์ไปทั้งอื่น
จากจากจาก
จากแปดเม็ดเดียวกำลังสิเบอร์ไปทั้งเจ้าอีกแล้ว
มากเก่าหนึ่งแล้ว
อ่ามาเก้าหนึ่งแล้วจากแปดร้อยมาเม็ดเดียว
มาเม็ดเดียว
อืมเพี้ยนสั้นแล้วอีกแนวหนึ่งเนาะอันนี้กาจิมาเว้าสู่ฟังว่า อ่า
ครับเข้าใจ
เออ
หาโดนด้วย
อ่า
เอา
วงใน
เออ
อืมวงในมีสายนั่นพร้อมนี้เป็นเลขซ่องเป็นเลขซ่องเขาเรียกว่าวงในอ่าเกาหลี สายเกาหลี
จากประเทศต่างประเทศได้ป่ะ
เออวงในสายเกาหลีงวดว่างนึงนี่เข่าทั้งบนทั้งล่าง
อ๋ออันนี้ว่าไอ้หนึ่งเก้าสี่เห็นบ่หนึ่งสี่กับเก้าสี่เห็นบ่
แม่น
หนึ่ง
เกาหลีนั่นบ่
บ่เอ้าบ่บ่บ่แม่นสายบ่ายสองนี่
คนละสายกัน
เกาหลีได้ก่อน
เกาหลีได้ก่อนนั่นบ่
เกาหลีได้ก่อนเมื่อเลขออกยังมื้อเช้าเพิ่นสิเพิ่นสิอยากแบ่งปันเพิ่นสิโทรมาบอกเลยแบ่งปันเลย
นั่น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 บัดบัดสิเบนบัดสิเอ็นสิเอียงไปอีกหรือบาด
อืม อันนี้วงในเกาหลีที่จริงอะไรงวดมากเพราะว่าซื้อเพิ่นได้เงินหลายล้านแล้วดิเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เงินเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นพอแล้วเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันเพิ่นให้มาหลายงวดแล้ว
แต่ บ่
ถามใจบุญนี่เพราะว่าใจบุญเป็นผู้ติดต่อเพิ่นตลอด
เอ้าบาดนี้ผมก็แปลกใจอยู่เลยอยากติถามคำถามหนึ่งอยู่
อืม อืม
คือคุยกันรู้เรื่องสายเกาหลี
เอาสายเกาหลีกับคนอีสานบ้านเฮาเนาะไปอยู่หั่นเนาะ
อ๋อ
อืม
คนอีสานนี่แหละ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นไปทำงานอยู่เกาหลี
แม่น
ค่ะ
วันหวยออกแม่นบ่เพิ่นสิโทรมาเลยบ่เกินสองโมงสามโมงเพิ่นโทรมาเลย
ครับ ครับ
โทรบอกเลย มันนั่นเลยแต่ว่าเลขเพิ่นก็สิบ่หลายหางดอก
ครับ
อย่างไรก็สามสี่หาง
อืมงวดที่ผ่านมาล่าล่าล่าสุดหนึ่งสี่เก้าสี่เนี่ยสดส่ดร้อนร้อนๆเนี่ยนะ
แม น หนึ่งสี่เก้าสี่
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ค่ะสี่สี่หางนี่เนาะค่ะมันบ่
เลขสี่หาง
สี่หางบ่
ค่ะสี่หางเข้าบน
อืม
อ๋อสายเกาหลีนี่สี่
ล่าง ค่ะ
อืม
หางเข้าบนล่าง
ค่ะ
แม่นเพราะฉะนั้นอย่าพลาด
อืม
ตามเลย เอาไงเตือนมา วงในเงินล้าน
บ่เป็นวงในสายเกาหลีแมันบ่
วงในสายเกาหลีเนี่ยแต่ว่าเป็นวงในเงินล้านสายเกาหลี
อืม
นะนะ
ครับ
งวดวันหนึ่งนี่เนาะเพิ่นรับไปล้านกว่า
โอ้โอ้อยู่เกาหลีเพิ่นซื้ออยู่พุ่นแม่นบ่เพิ่นอยู่เกาหลีก็ซื้อ
ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไปจากไทยหรือจังไดก็บ่จักแบบใดก็บ่จัก
บ่
นะแต่ว่าที่ที่แน่ๆเนี่ย
อืม
คือเพิ่นถือนะเพิ่นส่งมา
เป็นล้านเลย
อืม
พอมันถึกบนถึกล่างมันอาจจะได้หลาย
มันถือทั้งหมดทั้งรางก็เลยได้หลาย
เออ
นะ
โอ้น่าสนใจน่าสนใจ
เนาะฮะตอนนี้ล่ะมันใช้เวลาโดนเลยที่
ครับ
เอฟ ซี ที่หักออกเลย อืมฮะจังไดก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับคลิปนี้ สำหรับการติดตามชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับผม ครับ
กดติดตามกด
ครับผมกระดิ่งแจ้งเตือน
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ครับ
ขอบคุณครับ